แม่ไปแล้วเราไปแต่งตัวเด้อ
หึ
ของแม่เนาะแม่
ไม่เอาบอก
เนาะ
ไม่ต้องพูด
มาแล้วมั้ง
พอแล้ว
มาแล้วมา มันมีเครื่องป้าอยู่
โอเคนะเตรียมนะ กล้องพร้อมนะ
สวัสดีนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮันนี่สีกกอกนะคะ
คนอยู่ฟ้าไกล ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำคำเช้า สุขทวี ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรี สันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่องน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไป ทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย คืนแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนา สดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานทรงน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย คืนแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง โอเคเดี๋ยวขอต่ออีกเพลงหนึ่งที่
คุณลุงก็ น้ำตาคลอเลยนะคะ
ตรง
เอาเลยตรงนี้แหละตรงนี้แหละเอาตรงนี้เลย
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เป็นโชคดีนะที่เรามา
ตรงนี้เลยตรงนี้แหละแบบนี้แหละอีกเพลงหนึ่งอ่ะ
คุณแม่จินตนามงคลที่เพิ่น
วันนี้คุณแม่มา
ช่วยตลอด
ชมสวนของป้าแตม
เพลงนี้นะ
สวนสวยมากคุณแม่ก็เลยจะร้องเพลงแผ่นดินทอง
ร้องแล้วก็ตรงไหนมีดอกไม้ก็โน่นแหละดาวเรือง หรือจะไปเอาตรงโน้น
ให้ เอาตรงนู้นแหละอาจารย์
ไปเอาตรงโน้นนะมีดอกไม้เยอะๆโอเคไป
เรามีดอกไม้เยอะๆตรงนู้นเนาะลุงพงษ์เนาะ
อ่ะ
สมกับที่ป้าแตนปลูกเอาไว้สวยๆนี่
เอาตรงซุ้มเนี่ยจะได้มี ดอกไม้
เราร้องเพลงพร้อมคุณแม่จินตนานะคะ
หินเยอะใช่ไหม หิน 12
ค่ะ
ถ้าใส่เยอะก็ได้ครับ เกิน12ก็ได้ทรายเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่หมดพื้น
ทราย12ก็ได้
12แล้ว
พัน
นี่แหละค่ะคุณแม่ก็จะไปร้องเพลงที่นู่นต่อนะคะ FC
ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ยังไม่ได้มั่งเลยจะงามเลยขอยังมั่ง
นี่นะคะเราก็มาอยู่ตรงนี้กับ
ซุ้มประตู
นี่นะคะ
ยังไม่ได้ไป
เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปร้องเพลงตรงไหนต่อแล้ว
เอาตอนนั้นเห็นซุ้ม หันไปทางพญานาค เพิ่นเปลี่ยนมาเพราะว่ามันซองไว้มันบังเพิ่นบัง
นี่นะคะ
อันนี้บังเพิ่น
คุณแม่จินตนาจะไปร้องเพลงนะคะที่สวนดอกไม้อีกแล้วนะคะ สวยๆ นี่ค่ะ จะมาร้องเพลงตรงนี้อีกแล้วนะคะ
สวยเหมือนเมื่อเช้านะเสือ
โอเคนะ กล้องพร้อมยังมาเร็ว มาตรงนี้ก็ได้ ตรงนั้นพร้อมไหม เพลงนี้มันจะเกี่ยวกับดอกไม้ งาไม้ดอกอะไรเงี้ยแล้วก็ดูได้ แล้วแต่เราจะจับ อย่าไปจับแต่คน โอเคนะ พร้อม เอามา มาแล้วแม่ มาเลย มาคนเดิมคนเดิมมายืนใกล้ๆอ่ะมา เข้าฉากหน่อย มายืนข้างๆเลยมาเลย ยืนข้างๆเลย มา
มาคุณหมอมา
มายืนใกล้ๆเลย อ่ะถอด มา
มาเลยค่ะคุณหมอ
พร้อมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคนะ โอเคนะพร้อมนะ
งามไม้ดอกต่างสีชวนชม รื่นอารมณ์เพลินใจ กุหลาบพยอมหอมไกล หวานใจ ซ่อนกลิ่นทานตะวัน มะลิหอมฟุ้งจะรุ่งเรือง บ้านชื่นรักเล หัน